สวัสดีพี่น้องพ่อและแม่ผู้ฟังลำผู้มีเงินมีคำซื้อรถไถนาได้
ครับ เออ
มีของกินของใช้เหลือเฟือแทบทุกอย่าง
เออ
แต่ว่านางนี่ละอ้ายบ่ทันฮู้ชื่อเจ้าของเอาคือว่าจั่งซั้นเนาะสวัสดีทุกท่านด้วยก็แล้วกันครับผมโอ้ยบรรยากาศ เมื่อกี้กำลังเตยม่วนๆพี่น้อง
บรรยากาศยามลี
เอาเบิ่งฝนตกลงมาปล่อยปล่อยบ่เป็นเดือนสามเด้
ฝนจะตกฟ้ายัง
ตู้แวบตู้แวบ นะโอ้ยเป็นจังได๋เนาะพี่น้องทั้ง
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับ ปอวินอันนี้พระเอกบอยและพระเอกฟิล์มนะครับ อยู่ในเต็นท์เดียวกันนะครับผม
ไอ้เบิ่งนางเอกเนี่ย
อันนี้นางเอกเปล่า เพื่อนติ
เมียนเมียนนางเอกเอาบ่รู้บอกว่านี่เขาจะเปิดตัวนางเอกใหม่เร็วๆนี้ได้นี่
อ่ะบ่วงหนึ่งติ
วงหนึ่ง
เพิ่มขึ้นมา
นางเอกนิวเจน
โอ้ยช่วงนี้ก็ต้องยุติทำการแสดงไปสักครู่นะครับผมเพื่อว่าเบิ่งสถานการณ์ก่อนเพราะว่าบนเวทีมันก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะมันหลากหลายบ่ว่าจะเป็นตู้เย็นแหน่พัดลมแหน่เตาอบไมโครเวฟแหน่โอ้บ่แม่นนะสายฟงสายไฟมันหลายพี่น้อง โอ้ยฝากติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมตอนนี้กำลังรายงานสถานการณ์ณตอนนี้เวลาจักโมงแล้วนี่
ตอนนี้สามทุ่มยี่สิบสอง
สามทุ่มยี่สิบสองนะครับผมฝนอยู่ที่ <coughs> ป่ายางนะครับบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับผม กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานะครับผมโอ้ฝนดีให้นะครับ มันก็ตกมาที่จริงเอ่อกรมอุตุเพิ่นก็แจ้งระยะการตกมาแล้วล่ะครับผมว่าว่าสิตกมาประมาณเท่าใดเท่าใดแต่ว่าขอบอกเลยว่าพี่น้องกำลังหลั่งเข้ามากำลังซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามานะครับผมโอ้ยสู้อีหลีถึงฝนจะตกก็กางร่มเบิ่งว่าซั่นนะฮะกางร่มเบิ่งว่าซั่นหมอลำก็สู้ครับแต่ว่าสู้ได้สักพักหนึ่งก็ต้องลงครับเพราะว่าเดี๋ยวไอ้เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องเสียงเครื่องหยังต่างๆเดี๋ยวมันจะชำรุดมีปัญหาเดี๋ยวทำการแสดงต่อบ่ได้นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจด้วยก็แล้วกันนะครับขอบคุณอ่ารางวัลน้ำใจหน้าเวทีรางวัลน้ำใจทุกๆท่านนะครับขอบคุณคะแนนที่หยิบยื่นให้ด้วยก็แล้วกันครับผมเอาบ่เว้าหลายใหญ่เข้าฉากครับผมเดี๋ยวจั่งมาเว้ากันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณด้วยนะครับที่ติดตามนะครับฝากติดตามด้วยนะครับช่องสุทธิพงษ์ลำเพลิน Official นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอยากพูดคุยทักทายสามารถพูดคุยได้นะครับอยากให้เฮ็ดหยังทักทายมาบอกมาถามมากล่าวได้นะครับในช่อง ช่องแดงก็แล้วกันนะครับผม โอ้ย พู้นน่ะ เพิ่นกำลังเคลียร์พื้นที่นะครับ
โอ้น้ำพี่ตัวพี่เปาแล้วพี่เปาล่าสุดน้ำฮอนนี่เลยได้นั่น
นะฮะ
พี่เปาน้ำฮอดเท้าพี่เปาแล้ว
ครับผมเบิ่ง
พี่เปาบ่เอานะขึ้นเหรอ
เบิ่งสภาพบัดนี้น้ำ โอ้ย
โอ้ยผีมาอะไรมาพี่เล่าไหนมาพี่เล่า
น้ำหลั่งมาแล้วพี่น้องโอ้ย
พาด
บ่ต้อง บ่ต้องไปไสไกลน้ำก็สิท่วมครับ เดี๋ยวจะได้อั่นไปวิดน้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเราจะมาเว้ากันใหม่ สำหรับคลิปนี้ขออำลาพาจากลงเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย หน้ามืดหน้ามืด ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว